สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ค่ะฝ้ายจะพาไปดูหลังบ้านฝ้ายกันนะ ว่าใครกดติดตามฝ้ายบ้าง ก่อนอื่นนะคะฝ้ายก็ต้องขอขอบคุณอย่างงามเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามให้ช่องลำยอง Story ตอนนี้มีประมาณ 2,075 Subscribe แล้วค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่มาส่งกำลังใจให้กันทุกคลิปเลยนะคะฝ้ายเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าใครกดติดตามช่อง YouTube ของเราบ้าง เมื่อก่อนนะคะจะเป็น YouTube Studio แบบว่าแบบเก่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ YouTube Studio ก็เปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ ก็เราสามารถดูได้ง่ายขึ้นว่าใครกดติดตามในช่อง YouTube ของเราบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะไปดูหลังบ้านของฝ้ายกันก่อนเลย ฝ้ายเป็นคนที่เพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ ก็แบบพอใครมากดติดตามเนี่ย เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครกดติดตามเราบ้างนะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งทำ YouTube ใหม่ๆนะคะฝ้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะทำคลิปบ่อยๆ ถ้าเป็นไปได้นะ อัพคลิปลงทุกวันก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำต่อไปสู้ๆ เดี๋ยวก็จะผ่านกฎนะคะ ตอนนี้ค่ะมาดูกันในช่อง YouTube Studio นะคะ พาไปเปิดหลังบ้านดูกันอีกแล้ว รู้สึกว่าเราเปิดหลังบ้านดูกันบ่อยมากเลยนะคะ YouTube Studio ตอนนี้นะคะก็มีผู้ติดตามเป็น 2,076 แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามนะคะ ตอนนี้ YouTube Studio เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเราสามารถเข้าไปดูผู้ติดตามของเราได้เลยนะคะ ก็ดูผู้ติดตามทั้งหมดของฝ้ายนะคะ อันนี้ฝ้ายจะเปิดให้ดูนะ อันนี้ฝ้ายกดติดตามทุกคนเลยนะคะ คือใครกดติดตามเราก่อนก็จะอยู่หน้าหลังๆหน่อยนะคะ อันนี้คือผู้ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันล่าสุดค่ะ เนี่ยนะคะ ก็สังเกตเห็นได้เลยว่าฝ้ายจะกดติดตามเกือบทุกคนเลยนะคะ ก็อาจจะมีตกหล่นบ้างนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะเข้าไปดูนะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่ตกหล่นที่ฝ้ายยังไม่ได้กดติดตามบ้างนะคะ เพราะว่าฝ้ายไม่ได้กดติดตามจากหน้านี้นะ ฝ้ายจะกดติดตามจากหน้า YouTube ของคุณ เพราะว่าฝ้ายจะเข้าไปดูวิดีโอของคุณก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ อันนี้หน้าที่ 10 แล้วกดติดตามทุกคนเลย <laughs> ฝ้ายไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะคะ แต่ว่าเรากดติดตามเกือบทุกคนเลยเนาะ บางคนนะคะมีข้อสงสัยว่าทำไมคนมากดติดตามเราแล้วอะ แล้วยอดผู้ติดตามอะลดลง เนี่ยสมมุติว่าวันนี้มีคนติดตามฝ้าย 2,076 คนใช่ไหม แต่พออีกวันนึงนะคะกลับกลายเป็นยอดผู้ติดตามลดลงเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าทำไมยอดผู้ติดตามถึงลดลงนะคะ สำหรับ YouTube นะคะ เขาจะมีระบบการตรวจสอบเป็นระบบ AI นะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยเข้าไปกดติดตาม แต่ว่าไม่เคยเข้าไปดูคลิปวิดีโอของบุคคลคนนี้เลย ก็การติดตามก็อาจจะหลุดออกได้นะคะ อันนี้นะคะฝ้ายจะพามาดูกันหน้านี้นะคะจำนวนผู้ติดตามมีการเปลี่ยนแปลงหรือลดลง ระบบ AI นะคะจะมีการตรวจสอบเอาผู้ติดตามแบบที่เป็นสแปมออกก็คือคนที่เอาลิงก์ต่างๆนะมาไว้ในช่องของเรานี่เขาจะตัดออกเลยนะคะ อันนี้ห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่าการที่เอาลิงก์ช่องของตัวเองอะแล้วไปไว้ในช่องของคนอื่นอะถ้าระบบ AI ตรวจสอบเจอคืออาจจะโดนปิดช่องได้เลยนะคะ มีหลายคนที่โดนปิดช่องเพราะสาเหตุนี้มาแล้วนะคะ แล้วระบบ AI ของ YouTube นะคะ บางทีก็จะตรวจสอบบัญชีที่ละเมิดนโยบายของ YouTube เนี่ย แล้วก็จะตัดออก YouTube ทำให้เรา Subscribe เราลดลงนะคะ อันนี้ก็อย่าตกใจไป สำหรับวันนี้ไหนๆพากันมาดูขนาดนี้แล้วฝ้ายพามาดูในหลังบ้านฝ้ายบ้างดีกว่าค่ะ ไม่อายนะคะ <laughs> เพราะว่า ถึงบางคลิปนะ จะไม่ค่อยมีคนดูแต่ว่าฝ้ายก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ พามาดูกันว่าเผื่อจะเป็นแนวทางนะคะ ว่าเพื่อนๆคนไหนอ่ะอยากทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรแบบนี้ฝ้ายจะพามาดู เพราะว่าช่องของฝ้ายอ่ะมันเป็นช่องที่จับฉ่ายมากฝ้ายทำทุกเรื่องที่อยากจะทำเลยนะคะ ก็เลยจะพามาดูกันค่ะว่า เรื่องแนวไหนที่คนดูเยอะที่สุดนะคะ ฝ้ายก็จะทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับ YouTube ยูทูบเบอร์มือใหม่ทำเงินเกี่ยวกับ YouTube รายได้ YouTube แล้วก็จะมี DIY จะมีของอุปกรณ์อะไรที่ฝ้ายเอามารีวิวด้วยทำหลายเรื่องมาก <laughs> ทำหลายอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องแมวน้อยของฝ้ายด้วยนะฝ้ายก็จะอัพอันนี้ฝ้ายถือว่าอัพเป็นไดอารี่ค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบแมวก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะตรงนี้ เมื่อก่อนนะคะฝ้ายมีคลิป spoil หนังด้วย แต่ว่าตอนนี้นะ เพราะว่าฝ้ายทำไปหลาย ๆ คลิปแล้ว มันติดเหลืองก็เหมือนเราทำคลิปฟรีเลยอะ่ะฝ้ายก็เลยแบบว่าพักไปก่อนนะสำหรับการ spoil หนัง อันนี้นะคะทำไมถึงติดเหลือง เพราะว่า เอาให้ดูว่าความเหมาะสมของการลงโฆษณาเนี่ย คือโฆษณา คือหนังเรื่องนี้ของฝ้ายมันเป็นหนังแอคชั่นใช่ไหม แล้วก็มีการยิงปืน มีการระเบิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ติดเหลืองค่ะ แต่ฝ้ายก็ไม่ลบออกนะคะ เพราะว่าฝ้ายชอบดูหนัง แล้วก็อยากจะ spoil หนังให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูกันนะคะ ทุกคลิปของฝ้ายนะคะฝ้ายทำด้วยความตั้งใจถึงแม้ว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูนะคะฝ้ายก็จะพยายามทำแล้วก็หาข้อมูลให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านกฎนะคะ ก็สู้ๆทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาติดตามเราเองนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องลำยอง Story ไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามกันไว้นะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะส่งกำลังใจให้กันค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ